ก็เป็นเบาหวานมาสัก 2 ปี ก็มีวัดครั้งแรกก็อยู่ที่ 155 จะขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้ควบคุมอาหาร มือชา เวลานอนกลางคืนเนี่ย มือจะชาทั้งแขนเลย ก็ทานยาหมอมาตลอด ก็ค้นหาพวกผลิตภัณฑ์สมุนไพร เจอผลิตภัณฑ์แท็บตัวเนี้ย ก็ศึกษาดูก็ น่าสนใจ โอเค ก็เลยทดลองดูสัก 1 เดือน ความดันปกติอยู่ที่ 160 กว่า พอกินตัวนี้รู้สึกลดลงเหลือ 130 พอทานแท็บเข้าไปเนี่ย โอเค น้ำตาลลด ความดันก็ลด สุขภาพดีขึ้นค่ะ มือชาก็หาย ก็อยากให้คนที่เป็นเบาหวานนะหันมาดูผลิตภัณฑ์พวกสมุนไพรอะไรแบบนี้ มีถั่งเช่า มีโสม มีเปลือกสน พวกสมุนไพรดีๆเนี่ยค่ะ